สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆนี่คุณตายกงวงให้เลยนะคะน้องนางทุจ้าด้วย โอ้กราบค่ะพี่ๆยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ เอาโบกโบกโบกกวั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 กดีใจดีใจดีใจ น่ารักด้วยไอ้น่ารักแบบขี้เกียจหน่อยนึงนะคะพี่ๆ <laughs> แม่ดงทุจ้าเป็นยัง นี่ โอ้ส่งเสียงให้ด้วยนะคะวันนี้นะคะครอบครัวน้องมินนี่ได้เป็นสะพานบุญต่อจากคุณพ่อคุณแม่ FC ครอบครัวน้องมินนี่นะคะเป็นกองบุญนะคะ 10,999 คะแนนนะคะแล้วก็พัดลมนะคะ กระติกน้ำร้อนนะคะหม้อหุงข้าวนะคะ สามอย่างข้างหลังนี้จะร่วมในมัจฉาพาโชคนะคะจับรางวัลนะคะนะโมสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ นะโมสาธุบุญให้กับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้เด็กๆมาอยู่ด้วยกันก็จะอลหวานอลเวงกัน นี่ คุณตาอยู่ทางนี้ค่ะไปไหนจ๊ะ โอ้ขอบคุณค่ะ นะโมขอบคุณค่ะนะคะน่ารักมากเลยอ่ะขอบคุณค่ะโชว์พี่ๆหน่อยสิ ลืมแล้วหรอ <laughs> ไปแล้วแม่ลูกไปไหนกันแล้วนุ่น <laughs> อูนะโมขอบคุณค่ะสาธุบุญกับพี่ๆนะคะ เก่งเก่งลูกเก่งเก่งเก่ง อ่ะเก่งแล้วเก่งแล้ว นี่ก็คุณตาก็เพิ่งมานะคะพี่ๆคุณตามาไม่ทันมาช้าแต่ก็มานะ มาร่วมสานต่อบุญกับพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านเลยในวันนี้นะคะ นี่อ่ะน้องนางไปลูกไป แล้วนี่ก็พ่อแสนสุขนะคะที่พ่อแสนสุขไม่ได้ไปร่วมเฟรมเมื่อตะกี้ด้วยเพราะว่าน้ำมันตกมันไหลมาแบบโอ้โห เบอร์แรงเลยนะคะพี่ๆเนาะโอเคค่ะเดี๋ยว ไปชมกันต่อนะคะว่าเราจะไปทำอย่างไรกันต่อนะคะไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็มาถึงแล้วนะคะพี่ๆมาถึงที่วัดแล้วนะคะนำกองบุญมาให้กับที่วัดค่ะ 10,999 คะแนนนะคะนี่แต่ว่าก็ใส่ไป 11,000 คะแนนเลยนะคะเนาะ โอเคค่ะไปกันค่ะนี่เป็นหม้อหุงข้าวนะคะเดี๋ยวให้ตาอ้วน นำมา ทอดถวายนะคะ
อันนี้หนูมัจฉาใช่ไหม
ใช่ค่ะนี้มัจฉาค่ะ
ครอบครัวน้องมินนี่
สาธุบุญค่ะ FC ครอบครัวน้องมินนี่ค่ะ ค่ะ
นับมายังลูก
ไปค่ะพี่ๆนี่เราก็
ตอนนี้
ลงรายชื่อนะคะ
ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ก็ จาก
สวัสดีค่ะ
พัดลมนี้อุทิศให้คุณแม่ประภัสสรถาวรค่ะฝากคุณครูเขียนให้ด้วยนะคะ
อุทิศพัดลมอุทิศ
ใช่ค่ะพัดลมอุทิศให้คุณแม่ประภัสสรถาวรคุณแม่ของพี่เนตรนะคะส่วน กระติกน้ำร้อนจากป้านุ้ยนะคะหม้อหุงข้าวเบอร์ใหญ่นี้จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะพี่เล็กนะคะพี่ๆอันนี้ก็กองบุญบ้านน้องมินนี่นะคะ 10,999 คะแนนนะคะ สาธุบุญกับพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ นี่ก็ เป็นกองบุญนะคะ นี่ก็เราก็เอามาลงทะเบียนนะคะว่าของบ้านเรามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างมีอะไร อย่างไรบ้างลงชื่อใครไปบ้างนะคะ เนี่ยก็ได้ให้รายชื่อพี่ๆทุกๆท่านให้คุณครูได้เขียนนะคะ
สนับสนุนเพิ่มเติมก็ได้ครับ
ใช่ค่ะท่านใดเพิ่งจะชมคลิปอยากจะเพิ่มเติมอย่างไรก็บอกคอมเมนต์บอกหนูได้เลยนะคะพี่มาทีหลังพี่มาไม่ทันเนาะ นะคะนี่ก็เดี๋ยวรอให้คุณครู ลงทะเบียนเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเรายกไปไว้ตรงนู้นเลยไหมคะหรือว่า โอเคค่ะไป เดี๋ยวตาอ้วน โอเคยกไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะยก ของรางวัลนะคะไปจับมัจฉาพาโชคนะคะเดี๋ยวพาพี่ๆไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะตื่นตาตื่นใจขนาดไหนนะคะ นี่ ไปเลยค่ะนี่ค่ะพี่ๆมาถึงแล้วนะคะว้าว จักรยานก็มาค่ะโอ้โหแม่นี่ขอจักรยานแล้วกันนะคะจะปั่นพาตาแป๋วไปโรงเรียนค่ะพี่ๆ <laughs> แล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้มี ที่นอนมีตู้มีต่างๆนะคะของรางวัลแบบว่าโอ้โห เยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะพี่ๆขาดูค่ะ นี่ อลังการนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะนี่นะคะ เยอะมากเลยนะคะ ท่านใดมาก็อย่าลืมแวะเข้ามาร่วมกิจกรรม ดีๆแบบนี้ด้วยนะคะกิจกรรมมัจฉาพาโชคนะคะอุ้ยจำได้เลยอันนี้ของครอบครัวเรานี่ นี่อีกนี่อีก นี่ของครอบครัวเรา สีเขียวอีกเอ้ยสีแดงไม่ใช่หรอ สีเขียวพัดลมต่างๆนานานะคะแล้วก็ ลองอันนี้ของเรา ค่ะ ก็มีหลายอย่างมากเลยนะคะพี่ๆที่เอามาร่วมจัดกิจกรรมเนาะนะคะก็ ถือว่ามีรางวัลใหญ่รางวัลเล็กก็ปะปนผสมกันไปนะคะ มี รองเท้ามีตะกร้ามี เสื้อผ้าโอ้มีสมุด หลากหลายอย่างนะคะมีกระปุก
ติดบัวติดบัว
กระป๋องอะไร ต่างๆ
โอ้ยมาติด
นี่ก็เขียนไว้นะคะว่าจากใครนะคะนี่ก็อุทิศให้คุณแม่ประภัสสรถาวรคุณแม่ของพี่เนตรนะคะ FC น้องมินนี่นะคะนี่ก็จากป้านุ้ยอภิญญานะคะ อันนี้จากพี่เล็กกับคุณลุงพอค่ะนะคะ ส่วนของรางวัลที่เรามาเมื่อวานก็เขียนรวมเป็น FC ครอบครัวน้องมินนี่แล้วนะคะพี่ๆลงกับพัดลมนู้นด้วยเนาะ ข้างบนสุดเลยนะสีเขียวเหนียวซับตัวนู้นนะคะพี่ๆก็สาธุบุญกับพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ น้องนิกให้ดูแบบ รอบๆเนาะโอเคไปตะอ้วน นี่ก็เป็นของรางวัลที่จะมาร่วมกิจกรรมนะคะ นี่ ก็จะมีเขาจะเขียนชื่อ
จกทันสมัย
ว่ามาจากใครนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่นิกพากลับบ้านนะ <laughs> จะพาตาแป๋วไปเที่ยวค่ะพี่ๆอันนี้ก็เป็นบริเวณงานนะคะวันนี้วันที่11เนาะ แม่นบอ11 พฤษภาคมนะ2565เดี๋ยวตะอ้วนไปรอข้างหน้าเลยก็ได้ เนี่ยค่ะงานก็เริ่ม คืบหน้าขึ้นเรื่อยๆนะคะเริ่มแบบ มีนู่นนี่นั่นมาเรื่อยๆเพราะว่าใกล้จะถึงงานแล้วเนาะพี่ๆค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ 100% นะคะนี่ค่ะ งานใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะพาพี่ๆมาดูอีกทีนึงนะคะ อุโบสถหลังนี้นะคะที่เราได้ร่วมกันสร้างในครั้งนี้นะคะนี่ค่ะ อุโบสถวัดแจ้งสว่างบ้านตากลางของเราครับ หลังใหญ่หลังนี้เลยค่ะพี่ๆนี่นะคะ แล้วก็ฝั่งทางนู้นจะเป็นโรงทานนะคะเต็นท์สีฟ้าน้องนิกซูมให้ดูค่ะนี่ เต็นท์สีฟ้าข้างหน้านี้เป็นในส่วนของโรงทานนะคะเราก็ได้แจ้งเรียบร้อยแล้วว่า บ้านเราเนี่ยมีโรงทานด้วยนะคะมีข้าวมันไก่มีของหวานนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวมีน้ำนะคะ แต่ก็จะเป็นล็อกเป็นล็อกนะคะจะเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะ เดี๋ยวพาพี่ๆไปดูนะคะว่า เป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็โรงทานก็จะมีหลายบ้านไม่ได้มีแค่บ้านเรานะคะพี่ๆมีหลายบ้านก็จะเป็นโต๊ะจัดให้ เนี่ยค่ะโรงทานนะคะ ตรงนี้เลยค่ะพี่ๆนี่ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ เหนื่อยแล้ว <laughs> เดินแค่นี้เองเหนื่อยแล้ว ของเล่นของกินก็มาเรื่อยๆแล้วค่ะพี่ๆนั่นค่ะ นี่ก็เป็นบริเวณงานช่วงกลางวันนะคะกลางวันก็จะยังไม่ค่อยมีอะไรเยอะค่ะพี่ๆจะสวยตอนกลางคืนเดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวน้องนิกจะพาพี่ๆมาดูงานตอนกลางคืนนะคะฝั่งนี้ก็เริ่มมีของเล่นของอะไรมาตั้งเยอะแล้วค่ะ วาดรูประบายสีเอ่ยใดๆเอ่ยนะคะกลางวันจะยังไม่ค่อยมีอะไรค่ะพี่ๆเดี๋ยวเราดูวันจริงกับตอนกลางคืนจะสวยนะคะไฟนี่จะโอ้โห เด่นดังอลังการ เห็นตุ๊กตาแล้วอยากได้เหลือเกิน นะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นป้ายเชิญร่วมงานนะคะ มีอะไรต่างๆนานาเนาะ ซ้ายมือไปก็ไปวังทะลุจ้า นะคะ โอเคเดี๋ยว เรา กลับบ้านกันค่ะพี่ๆอันนี้ก็ได้นำมานำกองบุญนะคะมามอบให้กับที่วัดและเรียบร้อยแล้วนะคะรวมถึง ของรางวัลจาก มัจฉาพาโชคนะคะให้กับ ผู้ที่จะเข้ามาร่วมเล่นเกมเนาะนะคะพี่ๆร่วมจับรางวัลร่วมลุ้นรางวัลนะคะ <laughs> น้องนิกก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับพี่ๆครอบครัวน้องมินนี่ทุกๆท่านเลยนะคะ ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ นี่ก็ขวามือข้างหน้าที่ทุกท่านเห็นก็จะเป็นทางเลี้ยวเข้าไปศูนย์โภชศึกษานะคะเลี้ยวซ้ายมือก็จะเลี้ยวมาบ้านเราค่ะ บ้านน้องนิกห่างจากวัดประมาณ ถึง200 เมตรไหมตะอ้วน
ถึงอยู่
อ่ะ200 เมตรเนาะ
สอง 300อยู่
200 เมตรไม่เกือบ300 เมตรนะคะ คือบ้านเราเนี่ยอยู่กลางหมู่บ้านนะคะก็จะใกล้กับสถานที่ต่างๆในหมู่บ้านแทบจะทุกสถานที่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ใกล้ศูนย์พุทธศึกษานะคะใกล้ ไม่ได้ไกลจากวัดแต่ก็ไม่ได้ใกล้เกินไปนะคะแล้วก็ใกล้กับ เขาขายของ <laughs> ใกล้กับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำร้านอะไรต่างๆนะคะ
ครับผม ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับแม่แม่ FC นะครับครอบครัวน้องมินนี่ทุกท่านเลยนะครับ ที่ร่วมกันนะครับ ร่วมกันนะครับ สร้างบุญสร้างกุศลบุญใหญ่ ในงานประจำปีของเราในปีนี้นะครับ ขออานิสงส์ผลบุญนี้นะครับ จงหนุนนำให้แม่แม่ FC จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ อย่าต่ำกว่าคนแล้วก็อย่าจนกว่าใครนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับทำกิจการการงานก็ขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สาธุขอบารมีนะครับ
สาธุค่ะ
องค์พระครูประกรรมนะครับพ่อ หลวงปู่สาติสาโลนะครับ แล้วก็ องค์พระพิฆเนศนะครับช่วยดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านนะครับจงสำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกประการนะครับ สาธุ
สาธุค่ะ นะคะก็ เดี๋ยวเรามารอชมงานเลยนะคะงานก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะพี่ๆจนถึงวันที่15เลยนะคะแต่ว่างานจริงๆเนี่ยวันที่ 14 15 นะคะ ท่านใดจะมาเที่ยวพาลูกหลานมาชมงานบวชนาคช้างที่1 ปีมี1 ครั้ง งานที่ก็ใหญ่นะคะ พี่ๆใหญ่เลยนะคะงานที่ยิ่งใหญ่เลยนะคะ ก็มาเจอกันได้นะคะ วันที่ 13 14 15 นะคะ ท่านใดอยากจะมาเจอน้องนิกอยากจะมาเจอตาแป๋วกลัวหากันไม่เจอนะคะ พี่ๆโทรหาน้องนิกไว้ได้ก่อนเลยนะคะ นัดกันไว้ก่อน น้องนิกเจอกันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ พี่ๆเรามาเจอกันเนาะ แล้วก็วันที่ 14 นะคะ วันที่ 2 ของงานเนี่ยก็จะมี กิจกรรมนะคะ โรงทานนะคะ ของครอบครัวน้องมินนี่แล้วก็อีกหลาย ๆ ครอบครัวเลยนะคะ ในส่วนของบ้านเรานะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีก็มีในส่วนของข้าวมันไก่นะคะ 100 กล่องของหวาน 100 ชุดนะคะ น้ำจากคุณป้านวรัตน์นะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวจากบ้านน้องมินนี่นะคะ พี่ๆมารับได้เลยนะคะ รับกันไปแบบฟรีๆเลยนะคะ ในวันที่ 14 ที่จะถึงนี้นะคะ สาธุบุญกับพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะ พี่ๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ